สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมียวเหมียวไดอารี่ค่ะ เคยสงสัยหรือเปล่าคะว่าถ้าเราเคยกู้เงินซื้อบ้านกับธนาคารออมสินไว้แล้ว แล้วถ้าเราต้องการจะขอกู้เพิ่มเนี่ยจะทำได้ไหมวันนี้เหมียวเหมียวมีคำตอบค่ะ เรามาฟังกันเลยนะคะ ก็คือถ้านะคะเรานะคะเคยกู้เงินนะคะซื้อบ้านนะคะ วันนี้นะคะเราต้องการจะกู้เงินเพิ่มอีกเนี่ยคำตอบนะคะก็คือนะคะเราสามารถนะคะใช้สินเชื่อเคหะเพิ่มยอด หรือเรียกโครงการของธนาคารออมสินว่า GSB Plus นะคะ Plus ที่แปลว่าบวกนี้นะคะ อีกทางเลือกของธนาคารออมสินที่เขาให้กับลูกค้าที่เป็นสินเชื่อการเคหะของธนาคารออมสินที่ไม่มีหนี้ค้างชำระในระยะเวลา 1 ปี โดยสามารถยื่นกู้ได้เพิ่มถึง 10 ล้านบาทนานถึง 25 ปีเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเอาไปต่อเติมซ่อมแซม ซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกภายในบ้าน ใช้จ่ายเพื่อการศึกษาอุปโภคหรือบริโภค เรียกได้ว่าสินเชื่อ GSB Plus นี้นะคะ สามารถกู้ไปทำอะไรก็ได้นะคะ ซึ่งระยะการกู้นี้จะมี 2 แบบ ซึ่งเป็นแบบระยะแรกคือกู้ระยะยาวเรียกว่า LT เป็นรูปแบบที่ให้เราเนี่ยกู้ได้โดยไม่เกินวงเงินกู้ตามสัญญาเดิมสูงสุด 95% ของราคาประเมิน หลักทรัพย์ แบบที่ 2 ก็คือกู้แบบผสมก็เรียกว่า LT ผสม OD นะคะ ให้เรานะกู้ร่วมได้สูงสุดถึง 95% ของราคาประเมินหลักทรัพย์ โดยมีวงเงินกู้เบิกเกิน หรือที่เราเรียกว่า OD เนี่ยได้สูงสุดถึง 1 ล้านบาทเลยนะคะ ซึ่งนะคะถ้าเกิดว่า ใครนะคะเห็นว่าการกู้แบบที่เหมียวบอกไปเนี่ยดีนะคะ ก็สามารถนะคะติดต่อนะคะ โครงการนะคะเพิ่มสุขสินเชื่อ GSB Plus นะคะได้ที่ธนาคารออมสินเลยนะคะ โดยที่เราสามารถนะคะโทรไปติดต่อสอบถามก่อนได้นะคะที่ call center GSB 1115 นะคะ GSB 1115 ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับฟัง สวัสดีค่ะ